สมุนไพรไทย
กลับมาแล้ว
กลับมาอยู่ในใจของ
คนไทย
และ
คนทั้งโลก
โดยเฉพาะงานนี้
มหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ 22
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ทำเองกินเองใช้เองนะครับลองชิมอันนี้ผมทำเป็นโมเดลให้เห็นนะครับว่า เครื่องดื่มขมิ้นชัน น้ำผึ้งมะนาวเนี่ยรสชาติเป็นยังไงครับเพื่อนๆครับลองมาชิมดูนะครับพี่ป้าน้าอาลองชิมดูเติมได้นะครับพี่ครับแก้ว2แก้ว3เติมได้นะครับอยากให้ทุกคนลองลดเครื่องน้ำดื่มที่เป็นพวกอัดแก๊สนะครับลองมากินน้ำดื่มที่เป็นสมุนไพรนะครับแล้วก็อุดหนุนคนไทยนะครับไทยทำไทยใช้ช่วยกันอุดหนุนคนไทยในสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับก็มีทางเดียวที่จะทำให้เศรษฐกิจเมืองไทยเราเดินได้ก็คือคนไทยอุดหนุนคนไทยครับแต่วันนี้เรามาแจกฟรี <laughs> เป็นโมเดลให้เห็นก่อน
วันนี้เราไม่คิดถึงทุนคิดถึงกำไรอะไรเนาะแจกอย่างเดียว
ครับเรามาสร้างแรงบันดาลใจทุกคน รักในการปลูกนะครับใครอยากได้สมุนไพร ขมิ้นชันนะครับผมก็ ที่ฟาร์มก็เพาะมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเตรียมตัวมา2 เดือนนะพี่
แจกให้ทุกคน
แจกให้ทุกคนครับแจกให้ทุกคนๆแจกทุกคนครับพี่ป้าน้าอานะครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับสมาคมชาวสมุนไพรทุกท่านนะครับแวะเวียนมานะครับมาลองชิมน้ำสมุนไพรดูนะครับพี่ชิมหรือยัง
ไม่ใช่ว่าแจกแต่สาว ยังเลย
เอาขอน้ำให้พี่คนละแก้วมาแล้วต้องชิมหน่อยครับ เชิญเลยนะครับแวะเวียนมาชิมสมุนไพรครับลองมาชิมดูก่อนนะครับไม่เสียตังค์ฟรีครับฟรีนะครับ
โอ้โหชันเลยอ่ะ
เป็นไงครับ
ชันเลย
ต้องชันหน่อยแหละครับ <laughs> ชื่อมันบอกแล้วขมิ้นชันพี่
คุณประโยชน์ของขมิ้นชัน
โอ้โหประโยชน์นะขมิ้นชันนี่ฮะท้องอืดท้องเฟ้อท้องเลอนี่ มันเป็นยาแพทย์แผนไทยที่ปู่ย่าตายายเราใช้มาหลายร้อยปีแล้วครับลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อท้องเลอนะครับกรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ยใช้ขมิ้นชันตัวนี้ได้ครับอันนี้เป็นสายพันธุ์ตังหนึ่งซึ่งมันมีสารเคอร์คูมินอยด์เนี่ยสูงสุดนะครับเป็นการพัฒนาสายพันธุ์ของกรมวิชาการทางการเกษตรนะครับ
ภาครัฐหนุนเต็มที่อย่างเนี้ยนะผมเชื่อว่ามันจะไปได้ดีนะ
ก็ซอฟต์พาวเวอร์นะครับก็อยากจะให้ภาครัฐบาลนะครับช่วยสนับสนุนนะครับคนไทยใช้เองปลูกเองทำเองนะครับแล้วก็แปรรูปเองแล้วก็ช่วยกันอุดหนุนสมุนไพรไทยนะครับเพราะว่าขั้นตอนในการผลิตเนี่ยในเนี้ยสมุนไพรของพวกเราเนี่ยมาจากเขาเรียกว่ารากหญ้านะครับ ประชาชนชาวบ้านเนี่ยทำมาถ้าเราไม่ช่วยอุดหนุนเราไปสนับสนุนแต่ยาเคมีเนี่ย บ้านเราก็ขายไม่ได้สักทีขมิ้นชันเนี่ยกว่าจะปลูกได้ต้องใช้เวลา 8-9 เดือนนะครับขายออกมาโลละ25 บาทเนี่ยมันก็ถูกลงถูกลงนะครับก็มาที่นี่นะครับวิสาหกิจชุมชนไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์เนี่ยเราก็จะแนะนำนโยบายการปลูกยังไงให้มีสารสำคัญเยอะนะครับโดยการคัดสายพันธุ์ที่ดีที่สุดของในประเทศไทยเอามาให้เพื่อนๆพี่น้องชาวไทยได้ปลูกกันครับ
ใครอยากจะรู้ใครอยากจะทราบมาเลยไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์เราทุกอย่างบริการท่าน
ครับ ไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์นะครับอยู่นนทบุรีไซมาซอย7นะครับเชิงสะพานพระนั่งเกล้านะครับแวะเวียนมานะครับผมจัดอบรมในการรู้ก่อนปลูกนะครับการปลูกสมุนไพรให้มีคุณภาพเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับถือว่าเป็นต้นน้ำนะครับถ้าปลูกสมุนไพรไม่มีคุณภาพเราก็ไม่ได้สารสำคัญเพราะฉะนั้นการไม่ได้สารสำคัญเวลาเราจะรักษาโรคอะไรมันก็รักษาไม่ได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่คำลนนะครับพี่เจี๊ยบพุชชงนะครับมาเป็นกำลังใจกันเนาะ
ก็พูดบ้าง
ก็ขอบคุณครับขอบคุณที่เราเสียงเรียกร้องของเราแล้วก็สิ่งที่เราทำอยู่เป็นประโยชน์มากสำหรับสมุนไพรที่มันเป็นของดีที่อยู่คู่กับเรามานานแสนนานนะครับเรากำลังจะบอกว่าสมุนไพรสามัญประจำบ้านดีมากนะครับแล้วก็อยากจะให้เราปลุกนะครับแล้วเราก็อยากจะให้ เนี่ยหลายๆคนเห็นความสำคัญของสมุนไพรนะครับมันเป็นประโยชน์มันแยกกันไม่ออกแล้วครับมันทั้งทานทั้งใช้ภายนอกใช้ภายในเพราะฉะนั้นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ต่อไป นะครับ
ก็อยากให้มันตื่นมันฟื้นขึ้นมาอีกในยุคนี้
ครับก็ฝากเอาไว้หนึ่งในทางเลือกนะครับแล้วก็รับรองว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่มีประโยชน์แน่นอนและเป็นผลแน่นอนเพราะว่าเราแยกกันไม่ออกคนไทยกับสมุนไพรไทย ครับ
งั้นก็เอาเลขเข้ามาครับพี่น้อง เลขเข้ามาเราบริการฟรีกินแล้วเนี่ยกระชุ่มกระชวย
ชื่นใจ
แวะเวียนมาครับแวะเวียนมาชิมน้ำขมิ้นชันน้ำผึ้งมะนาวนะครับใช้น้ำสมุนไพรน้ำอัญชันน้ำมะตูมน้ำขมิ้นชันนะครับน้ำเก๊กฮวยน้ำอะไรน้ำลำไยเนี่ย
<laughs>
เป็นของพื้นบ้านของพวกเราแล้วก็มีผลประโยชน์นะครับราคาก็ถูกแล้วก็อุดหนุนคนไทยด้วยกันนะครับ
นั่นเป็นเรื่องดีเดี๋ยวถามยายหน่อยมาจากไหนเนาะ คุณยายมาจากไหนครับ
สะพานใหม่
ฮะ
สะพานใหม่
อ๋อสะพานใหม่อันนี้ก็แล้วจะชิมอะไร
นะครับแวะเวียนมานะ
จะชิมมะกรูด
ขมิ้นชันอ๋ออยากได้น้ำมะตูมนะครับ
มะตูมมะตูม
เห็นสมุนไพรมันคึกคักอย่างนี้นะฮะรู้สึกไงครับ
รู้สึกดีค่ะลองอยากจะลองชิมค่ะ
เนาะ อยากให้มันกลับมาใหม่
อ่า
เนาะ
จ้ะ
ขอบคุณมากครับ
คุณแม่มาคุณแม่มาจากไหนคะ
มาจากกรุงเทพค่ะ
นะครับลองมาชิมดูนะครับน้ำครับ
สาธุประดิษฐ์
ไอ้เนี่ยกิน
อ๋อวันนี้จะมา
น้ำผึ้งมะนาวครับลองมาชิม
กิน ชิม น้ำอะไรคะ
ขมิ้นมะนาวนะคะ
อ๋อเดี๋ยวมีต้นไม้แจกด้วยนะคะต้นไม้
ค่ะขอบคุณค่ะ
ชันแจกด้วยนะคุณแม่รอรับนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีความรู้ในการปลูกเนี่ยเราก็จะปลูกสมุนไพรที่ไม่มีคุณภาพมีสารเคมีตกค้างมีโลหะหนักตกค้างนะครับเพราะฉะนั้นนะท่านที่มาชิมน้ำสมุนไพรที่นี่สบายใจได้ครับเราปลูกเองแปรรูปเองนะครับลองชิมดูครับน้ำขมิ้นชันน้ำผึ้งมะนาวนะครับไม่อร่อยไม่คิดตังค์ <laughs> ไม่อร่อยไม่คิดตังค์ครับลองชิมดู
อร่อยก็เติมได้
อร่อยก็เติมได้ก็ไม่คิดตังค์อีก <laughs> นะครับลองมาชิมดูนะครับลองมาชิมดูนะครับลองมาชิมดูนะครับชิมแล้วอย่าลืมนะครับเอาต้นขมิ้นไปปลูกที่บ้านด้วยแจกฟรีนะครับ ผมเตรียมงานมา2 เดือนเพื่อที่จะเอาต้นขมิ้นชันเนี่ยมาแจกพี่ป้าน้าอาอยากให้เพื่อนๆครับ เอาสมุนไพรไปปลูกเอาไว้ทำต้มยำเองเอาไว้แกงส้มเองนะครับ ประโยชน์ของขมิ้นชันเนี่ยมหาศาลนะครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะครับ ลองดูครับลองเอาไปปลูกดูครับนะครับ
แต่เห็นมีสมุนไพรหลากหลายไม่ใช่มีแค่ขมิ้นชัน
ไม่ใช่มีแค่ขมิ้นชันนะครับเรามีสเปรย์อันนี้ก็เป็นขมิ้นชันเป็นส่วนหนึ่งในการใช้สำหรับแปรรูปนะครับเอามาใช้แปรรูปเป็นสมุนไพรนะครับลองใช้สมุนไพรของวิสาหกิจชุมชนนะครับผลไพรนะครับผลไพร
ที่มาโชว์เนี่ยนะ
นี่ผลไพรเอา
บางคน บ้านเขาไม่มีดินน่ะไม่มีดินปลูก
ที่นี่ก็ปลูกดินมีดินขายด้วยนะครับ
เรา
ครบรอบครับกระถางดินนะครับลองมาแวะเวียนชิมดูนะครับไม่ต้องอายครับไม่ต้องอายนะครับแวะมาครับแวะ มาชิมดูนะครับน้ำสมุนไพรขมิ้นชันแวะมาครับแวะมานะครับแวะมามีน้ำมะพร้าวไม่ต้องเกรงใจนะครับแวะมาลองชิมน้ำขมิ้นชันดูนะครับฟรีครับฟรีชิมเสร็จก็ เอาต้นขมิ้นไปปลูกที่บ้านด้วยนะครับ
แล้วบางคน ดื่มไปแล้วเกิดอารมณ์ทำไงล่ะครับ
เกิดอารมณ์ก็ไม่ต้องดื่มต่อครับไม่ต้องกลัวครับ ดื่มขมิ้นชันแล้วมีอารมณ์อย่างเดียวครับอารมณ์ดี ลองชิมดูนะครับแวะเวียนมาลองชิมดูนะครับ ครับ นะครับลองมาชิมน้ำขมิ้นชันมะนาวน้ำขมิ้นชันน้ำผึ้งมะนาวนะครับ
มหกรรมนี้มันจะส่งผลดีต่อผู้รักสมุนไพรรักสุขภาพแบบไทยๆ
ก็มหกรรมนี้นะครับก็เป็นมหกรรมที่ใช้สมุนไพรลดยาเคมีถือว่าเป็นสุดยอดของงานมหกรรม1ปีมี1ครั้งปีนี้เป็นครั้งที่22นะครับผมอยากเชิญชวนเพื่อนๆนะครับพี่น้องชาวบ้านนะครับพวกพ้องน้องพี่นะครับลดยาเคมีหันมาใช้สมุนไพรหันมาใส่ใจเรื่องสมุนไพรปลูกสมุนไพรเองใช้เองทำเองกินเองคุณค่าของสมุนไพรบ้านเราเนี่ยหมอชาวบ้านปราชญ์พื้นบ้านนะครับมีความรู้เรื่องสมุนไพรอาหารไทยถิ่นกินเป็นไม่ป่วยเจ็บป่วยคราใดใช้สมุนไพรก่อนไปพบแพทย์อันนี้ยังเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของพวกเราพี่น้องชาวไทยอยู่ครับ
นะ ซึ่งโบราณโบราณนี่ปู่ย่าตายายเราก็ใช้มาเราก็เคยได้รับตอนสมัยเราเป็นเด็ก
ใช่ครับผมก็ตอนเด็กๆก็โดนกวาดยาเนาะแล้วก็ใช้สมุนไพรต่างๆนานาเสลดพังพอนก็ใช้โดนตลอดนะครับรุ่นผมนะ50กว่าก็ยังใช้สมุนไพรอยู่มาช่วงนี้นะครับบริบทการเวลามันเปลี่ยนเนี่ยการศึกษาของพวกเราไปรับอิทธิพลมาจากต่างชาติเยอะเกินไปนะครับทำให้สมุนไพรมันจืดจางการจัดงานสมุนไพรมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งนี้ครั้งที่22เนี่ยเหมือนเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ ชาวบ้านแพทย์แผนไทยได้ซื้อขายมันก็สร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับเห็นไหมฮะนอกจากจะได้สุขภาพที่ดีแล้วยังได้เงินเข้ากระเป๋าด้วย
<laughs> เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องดีคุณผู้ชมจะเสริมยังไงหน่อยฮะ
ครับ ก็จะบอกว่าจริงๆเรานั้น ผูกพันกับสมุนไพรไทยมานานแล้วต้องเป็นอาหารเครื่องเคียงต่างนานาวันนี้เราได้มีการพัฒนามาเป็นทั้งใช้ภายนอกและใช้ภายในเพื่อสุขภาพที่ดีของพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสมุนไพรไทยสามัญประจำบ้านทำให้เราสุขภาพดีครับฝากไว้
สมุนไพรสามัญประจำบ้าน
อ่าฮะ
คำพูดนี้ใช้ได้เลยนะครับ สมุนไพร เป็นยาสามัญประจำบ้านใช่ไหมผมพูดผิดป่ะ
สมุนไพรสามัญประจำบ้าน
สมุนไพรสามัญประจำบ้านครับ
ทุกครั้งที่เกิดความรู้สึกว่า ต้องการยาอันดับแรกให้นึกถึง
สมุนไพรไทย
<laughs> ถ้ามีอยู่ที่บ้านก็ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยครับ
นะ
คือจริงๆเนี่ยสมุนไพรเนี่ย อาหารผักทุกชนิดของบ้านเราเนี่ยเป็นสมุนไพรอยู่แล้วนะครับ ตอนที่อยู่บ้านนะครับไม่ว่าเราจะกินแกงหน่อไม้แกงส้มแกงเหลืองแกงอะไรพวกนี้เป็นสมุนไพรหมดอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรากินอาหารที่ไม่เป็นอาหารจังฟู้ดนะมันก็คือสมุนไพรถิ่นประจำบ้านเราเขาเรียกว่าอาหารไทยถิ่นกินเป็นไม่ป่วยแทนที่เราจะไปกินอาหารจังฟู้ดเราก็กินอาหารสมุนไพรเนี่ยมันก็จะช่วยให้สุขภาพเราดีช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันไม่ว่าโรคภัยอะไรมาเราก็จะไม่เป็นกับก่อนคนอื่นไงฮะ ประมาณนั้น
เราชาวไทยเกิดเป็นไทย
ตายไปไทย
เวลาเจ็บไข้เราก็ใช้สมุนไพรไทย สมุนไพรไทยจง
เจริญ
ประเทศไทยของเราก็ต้อง
เจริญ
อร่อยมากอร่อย มาซื้อนะ สกลนคร
ผมเรียนเชิญนะครับ
สกลนครค่ะ สกลนครนะคะ พระธาตุเชิงชุมคู่บ้านพระตำหนักภูพานคู่เมืองงามลือเรื่องหนองหาน และตะการปราสาทพึ่งสวยสุดซึ้งสาวภูไทย อร่อยค่ะ แซ่บค่ะ เดี๋ยวเติมอีกได้เรื่อยๆครับจนถึง 5 ทุ่มผู้ชมอยู่ตรงนี้จนถึง5
แล้ว ชอบสมุนไพรไทยรักสมุนไพรไทยแค่ไหน
ทุ่มนะครับ ครับแล้วก็ลุงคน
ชอบมากเลย 100% เพราะว่าพี่สาวก็เป็นเภสัช
ผมอนุญาตให้ดื่มไม่เกิน100 แก้ว นะครับอย่าให้100 แก้ว
เขาก็
เชิญครับเรียนเชิญครับฟรีครับ
เรียนสมุนไพรด้านสมุนไพรนี่แหละค่ะ
เครื่องดื่มสมุนไพรเราฟรีนะครับให้บริการฟรีนะครับ
ห้องแต่ละตัวไม่ได้ง่ายนะต้องจำนะคะ
และอ๋อสาวเองครับ
ไม่ใช่ว่าใช้เป็นอย่างเดียวต้องจำด้วย
ให้เขาดมยาดมหน่อยมาจากสมุน
สนใจยาดมไหมครับ
มาจากสมุทรสกลนครให้ดมหน่อย
มา
คืออย่างนี้เอ้า
สกลค่ะสกลนครนะคะไม่ใช่
ป้าพัด
มียาดมให้ดมเดี๋ยว
เอายาดมมาให้ดมหน่อยสิ
เวียนหัว
เราเรียก
รุ่นนี้เขาบอกว่าดมทั้งจังหวัด
ผลไผ่จัมโบ้ เปิดที่ไหนหอมที่นั่น
โอ้โหเปิดที่ไหนหอมที่นั่น
สดชื่นได้ทุกที่ทุกเวลา
นี่พี่ลายจมูกเลยนะนี่
รับรอง
อ๋อพี่เนี่ยดารา
ผู้ชมจำไม่ได้เหรอ
จำได้ค่ะผู้ชงพี่ผู้ชง
อันนี้นะสดชื่นได้ทุกที่ทุกเวลานะครับเปิดที่บ้านก็หอมทั้งบ้านเปิดในรถก็หอมทั้งรถ
หอมมากพี่
ผัวดมหอมไปถึงเมียเลยเอาโห
เปิดตรงนี้ก็หอมตรงนี้นะคะ
เนต้นมัน
อ๋อนี่คือต้นเหรอคะ
อันนี้ต้นขมิ้นชัน
งาตีมินชัน
นี่ต้นขมิ้นชันอันนี้แจกฟรีนะ
ทำจากขมิ้นชัน
แจกฟรีนะแจกฟรี
ลืมเอาสมุนไพรกลับบ้านด้วยนะครับ
นี่เขาเรียกว่า ยาดมจัมโบ้ผัวดมหอมไปถึงเมีย
เราแจกฟรีนะ ครับเอาสมุนไพรกลับบ้านด้วยนะครับ
เปิดบ้านนี้หอมถึงบ้านนู้นสดชื่นได้ทุกที่ทุกเวลาเย้ ได้เรื่อง
ไปไหนล่ะ
ลองชิมดูครับเป็นไงครับพี่ครับลองชิมดูหน่อยครับ
เอากลับคืนไป
จากเมียถึงผัวแล้วถ้าไม่มีผัวล่ะจะ
<laughs> น้ำสมุนไพรนะครับเขาเรียกว่า
ไม่มีผัวแล้วดมคนเดียวเลย
ขมิ้น น้ำผึ้ง
อันนี้
มะนาว
น้ำมันมะพร้าว
เป็นสมุนไพร
สกัดเย็น
พื้นบ้านเรานะครับ
น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
ไม่ สกัดเย็น
ครับ
เช้าเช้าอย่าไปสกัดนะ
เข้าใจไหมครับ
จะสกัดเย็นค่ะ
วันนี้เรา
แล้วก็ หลังบ่ายสองใช้ได้ สกัดเย็น <laughs> เอามาเลยครับเชิญครับเราแจกเครื่องดื่มสมุนไพรฟรีนะครับฟรีนะครับเชิญครับเชิญครับ
สมุนไพรสมุนไพรแห่งชาติไม่อเนจอนาถเขาทำดี โดยเฉพาะงานนี้ โดยเฉพาะงานนี้เขาทำเพื่อน้องพี่คนไทย รักสมุนไพรประเทศไทยเจริญกับผมขอเชิญให้มาช่วยกันใช้ นี่คือสิ่งดีของคนไทยเอ้านี่คือสิ่งดีของคนไทยจำไว้จำไว้สมุนไพรไทยจงเจริญดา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  ดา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 ขอให้สมุนไพรไทยจงเจริญประเทศไทยจงเจริญ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง